มารอบนี้เอาจริงเอาจริงละมา <coughs> กูหักคอกรอบกรอบกรอบนี่เสียงหักกระดูกนะ
อ๋อ
ไม่หักเลยไอเหมียวน้ำขึ้นให้รีบตักขาย OnlyFans ไปด้วย
อย่าลืมนะคะมี OnlyFans นะคะ เดือนนี้ไม่รู้หมดโปรหรือยังแต่เดือนนี้ผู้ใช้ใหม่ลด 25%นะคะคลิกได้ที่หน้าลิงก์ Twitch หรือว่าหน้าลิงก์ IG ก็ได้นะคะสามารถที่จะไป <coughs> กดได้นะคะ
น้องๆ sub ไม่ได้
แต่เป็นเพื่อนกันไม่ต้องไป sub นะตบตาเลยนะใครไป sub
กับกลุ่มไลน์ไหมกลุ่มไลน์เลย
เป็น
น้องๆ sub กันไม่ได้เหรอ
เป็นเพื่อนเป็นน้องนี่อย่านะตี
ตาแตก
ให้ได้มากกว่านี้นะไว้คราวหลังเอ้าพูดอย่างนี้รอบนี้เดี๋ยวเก็บเอ็ดให้ดูรอบหนึ่งไป
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าลืมนะคะไป sub ช่องดิววี่
ไม่ต้อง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 
ถ้าสแกนไม่เจอมันจะดันบ้าง
วันนี้น้ำจิ้มเชี่ยน้ำรอบหน้ากูเปิดกีละเอาไม่ใช่
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไปพี่
โฟกัสก่อนโฟกัสโฟกัส
นี่เหรอ
One enemy remaining.
อยู่ C ป่ะฟินิกอะล่าสุดอะเมื่อกี้อยู่นี่
กูโร
เฮ้ย
เฮ้ยสมมติดันออกไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
จีจี้หลัง
เอา
ไม่ต้องนะ
ตรงนี้ไปลึกใครวิ่ง
Player standing. Team A.
เฮ้ย
หลัง
เราไม่เห็นมันเป็น smoke เลยจริงๆนะ
เดินสวนเพื่อนเลยเออนะเฮ้ย
เอ้า
มันเข้ามาได้ไงอ่ะมันเข้ามาได้ไง
มันแท็กมัน
ฟินิกเข้า B ไปแล้ว
ติดนะ
มันมาจาก B หรือเปล่า
กระดาษกระดาษพี่
CT อ่ะ
Last player standing.
นี่ไง
มันให้เม็ดกลัวเด็
เออไอเมียว
คือกูคือมันย่อง
ไม่น่าเลย
ซีมันย่องมา
อยู่ดิ
ดูเอ๊ะดีกว่านะน่าจะได้คอนเทนต์
อุ้ยได้แล้วเจอแล้วกระดาษ
มา
เราได้แล้วทางคอร์สคอร์สคอร์ส
คอสคอส
Revealing area. Found them.
มายิงช่วย
เอ้ย
อุ้ยหัวแตก
กูบอกแล้วในแบบได้ชัวร์ไฮไลท์จาก
เลือดพุ่งเลย
จริง
Let's get these idiots.
ไปดิว
เฮ้ยมา
ไม่ไม่ไป
หน้ากระลาหน้ากระลา
เมียว
พี่
กลับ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 
ไม่ดิว
กลับ
สวยสวย
Spike down. C.
ไม่สวยละสวยละ
สไปดรอปสไปดรอปพี่
เท่าทุนเท่าทุนไม่เป็นไร
โอเคโอเคเท่าทุนเท่าทุนโอเคมันต้องระวังเอ้ยสแกนอุ้ยเลสมา
อุ้ย
เดี๋ยวเก็บเอาไป
กู
อุ้ยไอเมียว
โอ้ย
เยอะเยอะ
กูคือกูหนีไม่ได้มึงคือมัน
มึงรอดก็เก่งเลยเมียว
เลส71ลุง48ฟินิกซ์22
พี่วิ่งบีเต็มเลย
อ๋อวางแล้วนี่
แล้ว
Spike planted.
ไอ้ลุงมันรอเลยไอ้ลุงอ่ะ
ไม่เอเลยวะใช่ดักวะ ดีชัดเจนเลยโหยเมียว
กูกลัวมากเลือดทำไมเลือดกูโลวะ
เลือดเออ
เลือดกูโลได้ไง
โดนเลนเมื่อกี้นี่ไง
โดนกูเต็มๆเลย
Spike planted.
โดนครึ่งตัว
ไอ้ดิว
เฮ้ยฟินิกซ์มันเกินไปปะเนี่ยรู้ได้ไงวะ
มัน
แล้วเปิดติไปแล้วอะกูต้องเอาสักตัวหนึ่ง
โอ้เหลือ40
สเปกเตอร์
มีบอร์ดมีบอร์ดแล้วเมียว
เออฟินิกอะมันไม่รู้จอ
มันแปลก
จอมันเฮิร์ตหรือมันอะไรนั่นแหละ
เอาเดี๋ยว
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
พี่ timing แฟด
ไม่ใช่แค่ฟินิกซ์ละที่ timing ดีคือ
พี่เห็นปะโผล่โผล่ปุ๊บแม่งแฟดปั๊บเลย
Last round before the switch.
แม่นมากพี่กระดาษเข้านะ
ๆกระดาษขึ้นบี
มึงมันกระโดดอยู่ใช่ป่ะ
เฮ้ย
อืม
ออกมาจากสโมกกิ้งอะนะ
ลุงร้อยยี่สิบสอง ลุง122ลุงโล
มั่นใจเลยขนาดนั้นวะ
ในกระดาษลุงกระดาษลุงโล122 122เลสไม่รู้
กระดาษ smoke
ไปเลยฟินิกซ์ตายแล้ว
เออเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างๆได้เลย
Scanning ahead.
ล่าสุดลุงบินกระดาษเอ้าไหนวะ
โลโล
Enemy remaining.
เลสไม่รู้
สวยพี่
สวยพี่
เราทายแล้วรีบมิดอะ
เข้าขวา
เชอริฟตัวอะไรไม่รู้
เล่นไม่ได้
สวย
มุมนี้กูเคยเล่นดิ
ไปได้เลยไปได้เลย
มาวางเลยวางเลยวางเลย
อุ้ยอุ้ยเล่นให้หัว
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้แค่เลสกูจอ240บวกแบบมึงไม่ปิงปะเนี่ย
One enemy remaining.
สวยพี่เลส
อุ้ยสวย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สวยครับ เจ็บเจ็บเจ็บมาก
อ้าว
โอ้ยเดินยิงเข้าหัวกู
รอเลยรอรอ
ขวาขวาขวา
อยู่ในกระดาษอยู่ในกระดาษ
โดดเอ้ยระเบิดอะไรไปนะ
ระเบิดตัวตัวเอง
เอาไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ไปแล้วกระดาษ
Last player standing.
55พี่
มันกู้พี่
ยังยัง
ดึงหลอกว่ะ
Revealing area.
จะเอาดิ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 
เอาอะไรไปนะกระสุนหมด
กระสุนหมดเกลี้ยงเลยเหรอลอง
สวยให้หยิบปืนกูไปเล่นนี้กูยิงหมดแล้ว
It seems these strangers want
เฮียร้องแล้วมั้งนะ
แค่คือแบบ
ได้ก็ได้ได้ก็
เปิดโลกูบอดหลังรถ
โอ้โห
เลส
พี่แดนมาโดนคอร์สพอดีเลย
เออ
เดี๋ยว
ไอ้บิมมัน
สวยไหม
วางเลย
พี่เหมือนจะมีหลังตัวหนึ่งปะ
พีจี
หลังมาพี่
ทีที
อุ้ยสูตร
Last player standing.
สองตัวทีทีสองตัวทีทีสองตัว
บัตรเออ
หน้าหมดละ
หลัง
อันนี้สวยจริง
เอาไปไหนมานะ
One enemy remaining.
ลอง
ลอง
ลอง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 
เฮียน้องปิง
โอ้วิน
จริงจริงจะไหว
ไอ้แน่อยู่หลัง
ชิวๆครบรอบแล้วมั้งนะขวา
เอ้า
ไอ้
โอ้โห
มันเดินไปจัง
เออ